ธรรมชาติรอบตัวเราถูกสร้างขึ้นมาด้วยธาตุสี่ มนุษย์โลกเราก็เช่นเดียวกันถูกสร้างขึ้นมาด้วยธาตุสี่ นั่นคือ ดิน น้ำ ลม แล้วก็ไฟ ธาตุสี่ในธรรมชาติผมขอเริ่มต้นจากธาตุดินก่อนนะครับ ดินในธรรมชาติ ก็เป็นดินทั่วๆไปดินที่เรารู้จักนะครับ ก็ดินนั่นแหละที่เราเหยียบย่ำอยู่ทุกวัน ธาตุน้ำคือน้ำที่เราดื่มกิน น้ำที่เราอาบอยู่ทุกวันนะครับ นี่คือธาตุน้ำนะ ลมก็คือลมที่พัดผ่านรอบตัวเราอยู่ทุกวันนะ มองเห็นไหม <laughs> สุดท้ายคือธาตุไฟนะครับ ต่อมาธาตุสี่ในร่างกายของมนุษย์เรามีอะไรบ้าง ธาตุดินคือร่างกายภายนอก เนื้อหนังมังสา เล็บ ผิวหนัง เส้นผม ตา จมูก ปากเหล่านี้ล้วนเป็นธาตุดิน น้ำคือน้ำเลือด น้ำหนอง น้ำนมจากแม่ น้ำลาย น้ำมูก น้ำหู น้ำตา สถานะที่เป็นของเหลวทั้งหลาย ล้วนเป็นธาตุน้ำ ลมคือลมหายใจที่เราหายใจเข้าหายใจออกอยู่ทุกวัน เราหายใจเข้าเอาก๊าซออกซิเจนเข้าไป และหายใจออกเอาก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกมา ซึ่งตรงกันข้ามกับต้นไม้ ต้นไม้เนี่ยดูดซับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เข้าไป แล้วก็คายก๊าซออกซิเจนออกมา เพราะฉะนั้นต้นไม้จึงถือได้ว่าเป็นสิ่งที่มีพระคุณกับมนุษย์โลกมากที่สุด ธาตุไฟคือพลังงานความร้อนในร่างกายของมนุษย์เรา มนุษย์เราเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม คือมีอุณหภูมิร่างกายคงที่ ถ้าคนเราอุณหภูมิเพิ่มขึ้นเพียงหนึ่งองศา หรือลดลงเพียงหนึ่งองศา เราก็มีโอกาสที่จะป่วยได้ วิทยาศาสตร์กล่าวไว้ว่าพืชสีเขียวที่เรามองเห็นเนี่ยมีวิวัฒนาการมีต้นกำเนิดมามากกว่า สามร้อยสี่สิบ ล้านปี แต่มนุษย์โลกเราเนี่ยคือมีต้นกำเนิดมาจากลิงใช่ไหมบรรพบุรุษของเรามีต้นกำเนิดมาเพียง สิบเจ็ด ล้านปีเท่านั้น เพราะฉะนั้นเราไม่สามารถปฏิเสธได้ว่าธรรมชาติเกิดก่อนมนุษย์มากเลย ธรรมชาติไม่มีอีโก้ ไม่มีความมักง่าย ไม่มีความเห็นแก่ตัว ซึ่งตรงกันข้ามกับมนุษย์เรา คนเราสามารถสร้างสรรค์สิ่งต่างๆให้ดีขึ้นได้ก็จริง แต่ก็สามารถทำลายให้เลวร้ายลงได้เช่นเดียวกัน ธรรมชาติคือความจริง ธรรมชาติคือต้นกำเนิด คือบรรพบุรุษของเรา ไหนๆก็พูดไว้แล้วว่ามนุษย์เป็นสิ่งมีชีวิตที่ทรงปัญญามากที่สุด ทำไมไม่ใช้ปัญญาของตัวเองสร้างสรรค์โลกนี้ให้ดีมากยิ่งขึ้น ไม่จำเป็นจะต้องสร้างสรรค์สิ่งใหม่ให้ดีขึ้น แค่ไม่ทำลายสิ่งที่ดีที่มีอยู่แล้วก็พอ คุณลองจินตนาการตามผมนะครับ หากโลกนี้ไม่มีมนุษย์แม้แต่คนเดียว อาจตัดมนุษย์ออกไป ลบเหมือนธานอสดีดนิ้ว แล้วสิ่งมีชีวิตที่เป็นมนุษย์โลกหายไปหมดเลย โลกนี้จะยังคงอยู่ต่อไปได้ แต่กลับตรงข้าม ถ้าเกิดว่าโลกนี้ไม่มีต้นไม้สักต้นเลย มนุษย์โลกเราจะตายกันหมด นี่คือความยิ่งใหญ่ของธรรมชาตินะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อทุกท่านที่ฟังได้นะครับ ผมปอนปลูกป่าครับ